ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะครับ ผมอยากให้ทุกคนกด Subscribe Like Share เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ช่อง FKLzz สามารถสมัครสมาชิกรายเดือนได้แล้วนะครับ พร้อมรับสิทธิพิเศษไปเลยนะครับ มีราคาทั้งหมด สาม ระดับนะครับ Supporter ห้าสิบ บาทต่อเดือน แอดมิน สามร้อย บาทต่อเดือน วี ไอ พี หนึ่งพัน บาทต่อเดือน แล้วผู้สมัครสมาชิกเวลา Comment ในไลฟ์สดหรือ Comment ที่ใต้คลิป ก็จะมีป้ายผู้สนับสนุนเท่ๆอยู่หลังชื่อนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้อีโมจิที่เรากำหนดไว้ได้นะครับ สมัครกันเยอะๆนะครับทุกคน แล้วเจอกันครับ โอเค ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ อยู่กับผมเว็บฟงไลฟ์ทีวีนะครับ วันนี้ผมจะพามาทำข้อความเลื่อนตอนไลฟ์สดใน OBS กันนะครับ มีวิธีการทำยังไงเข้าไปดูกันเลยครับ อย่างแรกนะครับทุกคนนะ ให้ทุกคนมาที่แหล่งสัญญาณเรานะ แล้วก็ให้เราเลือกไปที่ text นะครับ แล้วก็กดตกลงเลยนะครับ แล้วก็ให้เราใส่คำที่เราต้องการที่จะให้มันเลื่อนนะ อย่างเช่นผมจะใส่คำนี้ไปนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจได้นะครับ ผมจะใส่คำนี้ไปนะทุกคนนะ แล้วตรงนี้สามารถที่จะเลือกฟอนต์ได้นะครับทุกคนนะ ผมจะเลือกเป็นฟอนต์กานิดนะครับ กานิดตัวนี้นะ จะเป็นตัวนี้นะครับทุกคนนะ ผมจะเลือกเป็นสีเอาสีขาวแล้วกันเนาะ กดตกลงนะฮะ อ่า ตอนนี้มันตัวใหญ่นะครับทุกคนนะ ยิ่งตัวใหญ่ยิ่งดีนะครับทุกคนนะ ข้อความเรามันจะได้แบบคมนะฮะ ถ้าเอาตัวเล็กแล้วมาขยายเนี่ยมันจะทำให้ข้อความเราแบบเป็นแบบเบลอๆนะครับ เบลอๆไม่ชัดนะ แนะนำให้เอาแบบตัวใหญ่ๆไปเลยนะครับ แล้วก็มาย่อเอาแบบนี้นะ อย่างฟอนต์ที่ผมใช้ก็จะประมาณไซส์ที่สองร้อยห้าสิบหกนะครับทุกคนนะ แนะนำเลยนะครับให้ตัวใหญ่ๆแล้วก็ย่อมาฟอนต์เราจะได้คมนะฮะ อ่า ประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วก็ให้เราคลิกขวานะครับที่ฟอนต์ที่เราใส่ภาษานะครับ ให้เราคลิกขวาที่ text เราเลยนะครับ ไปที่ฟิลเตอร์นะครับ ให้เรากดไปที่รูปบวกนะครับ ให้เราเลือกไปที่คำว่า scroll นะครับ scroll scroll นะครับ ที่แปลว่าเลื่อนนะครับทุกคนนะ แล้วกดตกลงครับ อ่า แล้วมันจะมีหน้านี้ขึ้นมาใช่ไหมครับทุกคนไอ้ตรงที่ horizon นะครับ speed นะครับ ถ้าเราปรับมาทางขวานะ ข้อความมันจะเลื่อนไปซ้ายนะครับ แบบนี้เลยนะ ยิ่งปรับมากยิ่งเลื่อนเร็วนะครับ อ่า ถ้าเรามาปรับมาซ้ายมือเราข้อความก็จะวิ่งไปทางขวามือนะครับ ปกติเราจะใช้กันจะเป็นปรับทางขวานะ ให้ข้อความเลื่อนไปซ้ายนะครับ จะเป็นข้อความอ่านของเรานะ ผมจะปรับไว้ประมาณนี้นะครับ ส่วน vertical นะครับ มันจะเป็นการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ตัวนี้นะ อ่า สามารถปรับแบบนี้ก็ได้นะครับทุกคน หรือว่าถ้าใครปรับแล้วไม่ชอบนะ อยากให้เป็นค่าเดิมก็กดที่ค่ามาตรฐานได้เลยนะครับ แล้วผมจะปรับข้อความเลื่อนไว้ประมาณนี้นะ อ่า แล้วลองกดปิดดูครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับทุกคนนะ เปิดเกมไปด้วยนะครับ ข้อความมันก็จะวิ่งไปแบบนี้นะครับ อ่า คนดูก็สามารถที่จะอ่านข้อความที่เราเลื่อนไว้ข้างบนได้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับสตรีมเมอร์มือใหม่กันนะครับทุกคนนะ แค่นี้นะครับเราก็สามารถที่จะทำข้อความเลื่อนได้แล้วนะครับ
ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝาก Comment Subscribe Like แชร์กันด้วยนะครับทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ